สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้กันด้วยนะคะ เป็นคลิปแรกเลยค่ะที่ดิฉันถึงกับพูดไม่ออกและดิฉันก็ไม่กล้าจะอัดคลิปนี้นะคะ คือจะบอกว่าเกมนี้นะคะ ใกล้จะปิดตัวลงในไทยแล้วนะคะ เรียกว่า au2 Mobile นะคะ จะปิดในไทยแล้ว ตอนแรกที่เห็นเขาแจ้งมานะคะ ตอนแรกก็ว่าแบบ รู้สึกไม่เชื่อนะ คือเป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เราชอบมากที่สุด เรียกได้ว่าในชีวิตดีเลยแหละ ตั้งแต่เล่นเกมอื่นมา ไม่มีเกมไหนที่ เล่นนานขนาด1ปีขนาดนี้นะคะ นอกจากเกมทัดออนไลน์แล้ว ซึ่งก็ปิดตัวลงไปแล้ว แล้วฉันก็ย้ายมาเล่นเกมนี้แทนนะคะ ซึ่งเกมนี้ก็ จะปิด ในไทยอีกเช่นเคยนะคะ โอเคค่ะ ในเมื่อเกมนี้จะปิดตัวลงแล้ว เรามาทำในสิ่งที่เราอยากจะทำดีกว่านะคะ เรียกได้ว่าดิฉันรวยตอนปิดเกมก็ได้ <laughs> แต่รู้สึกเหมือนว่าไม่ดีใจเลยอะ ถึงเราแบบได้ยานอะไรมาแล้วนะ แต่รู้สึก ไม่ดีใจเลยสักนิดนะ ถึงได้มาแต่ก็ใช้ได้ไม่นานนะ โอเคค่ะ อย่าเศร้าไปเลย นี่ สิ่งที่อยากทำที่สุดคือ ฉันต้องได้แฟรี่แลนด์ในวันนี้ <laughs> สุ่มตอนใกล้ปิดเกมแล้ว ดิฉันยังจะเป็นคนขี้บาปอีกหรือเปล่า <laughs> มา โอ้ ว้าว ได้ทรงผมเลยเหรอ ไม่สุ่ม1เหรียญแล้วนะ ได้ชุด ก็ดีอยู่นะ สิ่งที่ต้องการที่สุดคือ แฟรี่แลนด์ ได้แล้ว ได้ครบชุดแล้ว เหลือแต่ ยานนะคะ ก็เข้าใจแหละว่าปิดเกมเขาก็ต้องให้ง่ายๆหน่อยแหละ <laughs> แต่ฉันจะบาปขนาดนั้นเลยเหรอฮะ <laughs> ถึงไม่ได้อันนี้ฮะ โอ้โห <laughs> พระเจ้า ป้า โอ้โห ยอมใจ เรียกได้ว่าออกยากจริงๆนะเนี่ย ต้องสุ่มไปหมดกี่เหรียญฮะ ยากจริง โอ้โห เฟรี่แลนด์ คือไม่ให้จริงดิ ป้า อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า สะสมออนไลน์นะคะ ได้ประมาณ1,000เพชรเลยนะ ได้1,000เพชรเลย ของผู้แสนหวานกันนะคะ เรียกได้ว่าผู้แสนหวานนี้เขาเอามาให้แลก แบบใจป่ามาก <laughs> เอาหงมาให้แลกเลย ซึ่งหงสวยมาก นี่ ถ้าจะเป็นของที่หายากๆทั้งนั้นเลย แล้วก็กวางบินได้ อันนี้คือแลกไปละ แลกกวางกับแลกปีก อันนี้ก็จะเป็นส่วนปีก แล้วก็ชุด โอ้โห มาเป็นภาษาจีนเลย ชุดตำนานสีขาว รองเท้า รองเท้ามีปีกด้วย ทรงผม ก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะคะ ที่พูดแสนหวาน ก่อนปิดเกมนี้ <laughs> คงน่าจะปิดเดือนหน้านั่นแหละ จำไม่ได้ละว่าเดือนเท่าไหร่ แต่ก็มีเวลาที่เราจะได้เล่นอีกนานอยู่นะคะ โบนัสไข่ ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับอะไรอย่างนี้ บิงโก เหมือนเดิมค่ะ ลาก่อน ลิงน้อย เราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว Quest Active โอ้ ใช้จ่ายสะสม แลกรับ โอ้ โอ้ อยากได้มาก ชุดโลก ชุดนอกโลกนิรันดร์ โอ้โห ปิดเกมนี้เอาแต่ชุดสวยๆไม่ทั้งนั้นเลย โอ้ เข้ากันอยู่นะ แต่ประเด็นคือถ้าดิฉันสุ่มไป แล้วฉันจะได้ไหม แหมแหม หมดไปละ คืออะไรรู้ไหม ดิฉันก็ยังมีความหวังอยู่นะ <laughs> ที่เขาจะสามารถต่อสัญญาได้ แต่ก็ได้แค่หวังอะแหละ แต่คงเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เขาแจกขนาดนี้ บางทีทุกคนอาจจะคิดนะคะว่า เฮ้ย แบบถ้าเกมปิด มันจะเสียใจอะไรขนาดนั้น <laughs> แอนก็ไม่ได้เสียใจ แค่ในเรื่องเกมอย่างเดียวหรอกค่ะ คือเกมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึก คลายเครียดอะไรในชีวิตจริงอะไรนะคะ แต่ว่าเซิร์ฟนอกอะไรอย่างนี้ เขาก็น่าจะเปิดปกตินะ คือดิฉันกลัวอะไรกับการที่ต้องเริ่มต้นใหม่มากๆเลย แต่ยังไงเราก็ต้อง ก้าวต่อไปนะคะ ถ้าเล่นเซิร์ฟนอกอะค่ะก็เล่นได้นะ แต่ว่า รู้สึกว่าไม่อบอุ่นเท่าที่ไทยอะ ที่ไทยเป็นอะไรที่แบบ ก็ประเทศไทยเราอะ <laughs> ภาษาไทยเราอะ แล้วก็ต้องเข้าใจอะไรปะ ต้องมีสักวันหนึ่งนะคะ ที่เราต้องเสียอะไรไป เพียงแต่ว่าเราต้อง พยายามที่จะ ทำใจกับมันแค่นั้นเอง เป็นคลิปหนึ่งที่ฉันถึงกับจุกถึงกับพูดไม่ออกเลย ที่ฉันหัวเราะแบบนี้ฉันพยายามกลบความเสียใจของฉันอยู่นะคะ โอเค อย่างน้อยก็เป็นความทรงจำดีๆเนาะ ที่เราทำมากับเกมนี้ ถึงดิฉันจะชอบบ่นเกมนี้ก็เถอะ บางทีก็คิดอยู่ว่าอนาคตมา เราจะมีโอกาสที่จะได้มา นั่งเล่นเกมแบบนี้ไหม <laughs> แล้วก็พยายามที่จะ สร้างความทรงจำดีๆ ในช่วงเวลานี้ไว้นะคะ เดี๋ยวจะพยายาม อัพคลิป ตลอดนะคะ ก่อนที่เกมจะปิดนี้ <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย